สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปเอาถ่านพี่น้อง ไปจกถ่านมื้อน้อง มานำมาเบิ่งกันเลย อ่ะ กดไปเลย มาฮอดหน้าเตาพอดีพี่น้อง เห็นบ่ กำลังดึงออกมา เดี๋ยวจักหน่อยจั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย มือเดียว บ่มีขากล้องจับ เปิดประตูเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ฝามัน นี่ เห็นบ่พี่น้อง คักดีพี่น้องเอ้ย มีเสียงก็แก๊กๆ พี่น้อง ถืกอากาศเลย ไม้ยังยืนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คักดี เห็นบ่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเอ้ย คักคักคัก บัดนี้บ่าวดงใหญ่สิปล่อยเด้อ บ่ต้องลีนไฟหน้าเตาพี่น้องเอ้ย ให้มันเบิดคักกว่านี้ เห็นบ่ เห็นบ่ ไม้กระบอกพี่น้องเอ้ย คักอีหลีพี่น้อง ไม้กระบอก ลูกสาวถามว่าไม้หยังวะซั่น พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง คักอีหลี อย่าลืมพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์และซับสไครบ์พี่น้องเอ้ย ซับหัวสิไคร้นั่นเองพี่น้อง เพื่ออัปโหลดคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนพี่น้องเอ้ย กดบักกระดิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ มาถ้าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เอาซะก่อนช่วงนี้ คักอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ออกมาจำนวนหนึ่งเลยพี่น้อง คัก คักอีหลีถ่านพี่น้องเอ้ย เป็นซ้อเป็นซ้อเลยพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ไม้เฮาซอยอะ งามพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เสียงแวววาวดีพี่น้อง ไม้แข็ง ไม้เนื้อแข็งพี่น้องเอ้ย อ่ะ บัดนี้ถ้าสรุปว่าสิได้จักสอบจักเป่าเด้อพี่น้องเด้อ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย ถ่านงวดนี่ งามกว่างวดแรกๆ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง คักเลยพี่น้องเอ้ย ถ่านน่ะ เห็นบ่ งามเติบพี่น้องเอ้ย เป็นตะก้อนใหญ่ๆ อยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่เสียงพี่น้อง เสียงแวววาวดีเด้อ เด้อพี่น้อง งามพี่น้อง หาก็ได้สองกระเป๋าพี่น้อง สองสอบ บ่ขาดนะพี่น้องเอ้ย มันบาด ถ้าเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย กาดจกสองเตาเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ของบ่าวคนบาทพี่น้องเอ้ย นานๆ พ้อเพิ่นเทื่อหนึ่งพี่น้อง <laughs> ของเพิ่นคือสิใหม่ดีอยู่พี่น้อง หัวหงอกเบิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง หงอกเบิดของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ถ่านขาว
ถ่านขาวพี่น้อง
นี่ขาวแท้เลย บ่แม่นขาวตัว
ถือโอกาสมาถ่ายเบิ่งเลยพี่น้อง ดังดีอยู่พี่น้องเอ้ย เออ ไม้เนื้อแข็งคือกัน ไม้เค็งพี่น้องเอ้ย เป่าออกเด้อพี่น้องเอ้ย เวลาขายบ่ผ่านเด้ มาถ้าเบิ่งสรุปพี่น้อง
โอ้ ล้มแล้ว
ล้มแล้ว ล้มแล้ว
เตือนเด้อ อย่าออกกล้องนะ
เด้อ ได้ 100 กระสอบ 100 กระสอบ สอบเท่าไหร่ สอบ 50
ใหม่มา
โอ้ย เอาเลย คนเดียวยากพี่น้องเอ้ย ถ่ายทำเนี่ย บ่มีตากล้องพี่น้อง เมื่อพี่น้อง หวดนี่ได้แปดถุงพี่น้องเอ้ย งวดก่อนได้เก้า ได้ 10 งวดนี้ได้แปดพี่น้องเอ้ย ได้แปดเพราะหยังวะติ เบิ่งพี่น้อง เหลือส่วนพี่น้องเอ้ย แนะนำบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องว่าเฮ็ดวิธีใดมันสิถึงข้างล่าง หรือว่าดงใหญ่หรี่ไฟไว้ก่อนบ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเถียวนี้บ่าวดงใหญ่สิเปิดเลย บ่ต้องหรี่หน้าไฟพี่น้อง คลิปนี้จบส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ ตาชมคลิปต่อไปพี่น้อง ขอบคุณของบ่าวกวนบาทพี่น้อง ของบ่าวกวนบาทพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ได้จักวะ ได้เป่าบ่าวกวนบาท
สี่ เออ เก้า
ได้เก้าเป่าพี่น้องเอ้ย 9 กับ 8 เป็น 15 เนาะพี่น้องเอ้ย 9 กับ 8 เป็น 17 พี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ เจ๊น้อยเพิ่นมาเลี้ยงงัวพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายพ่อเจ๊น้อย
บ๊ายบาย
เออ